ผมจะแจ้งตรงนี้สักนิดหน่อย ประเด็นเรื่องเงินเยียวยาทหารที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพหรือพิการถาวร10 ล้าน ถ้าเป็นกรณีเหตุการณ์ประทะชายแดนไทยกัมพูชา นั่นทำให้มีประเด็นของจ่าปืน EOD อายุ 36 ปี จ่า10 ตรีหรือตำรวจไหม EOD เนี่ย
จ่าสิบตำรวจ
วรวิทย์ ณ รัตนะ เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดของกองบังคับการพิเศษ ภูธรนราธิวาส ถูกลอบวางระเบิดสูญเสียขาทั้งสองข้าง ได้โพสต์เมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบร์ท เป็นการโพสต์แนบข่าวนี้ระบุว่า แล้วเหล่าทหารตำรวจที่เคยเสียชีวิต ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ บุคคลเหล่านี้ ก็เคยเสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิตเพื่อชายแดนใต้ เขาก็เคยปกป้องอธิปไตยประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าอย่าลืมเลือนวีรบุรุษ ในโพสต์ยังมีคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าพี่น้องทหารตำรวจในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เสียสละไม่แพ้ใคร แต่สิ่งที่น่าเจ็บปวดคือยุคสมัยเปลี่ยนกฎหมายเปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนไปไกล รัฐบาลควรให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเหตุการณ์เกิดขึ้นด้วยเหตุผลอะไรก็ได้ชื่อว่าพื้นที่เสี่ยง แนวชายแดน ระเบียบการเยียวยากับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงสูงแบบนี้ยังคงเดิมเหมือนเมื่อ10 กว่าปีก่อนอยู่เลย หลายคนไม่เคยเรียกร้องเพราะเสียงของพวกเขาอาจจะเป็นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน มามองในมุมครอบครัวผู้สูญเสีย ไม่มีใครอยากต้องแลกอวัยวะหรือชีวิตกับการเยียวยาหรอก เพราะคำว่าทำเพื่อชาติสำหรับพวกเรา ไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันคือการยอมเสียสละทุกอย่างไปจนถึงครอบครัวและถ้าพวกเราไม่ทำแล้วใครจะทำ ทิ้งท้ายว่าผมชั่งใจว่าจะโพสต์ดีไหม แต่มาคิดอีกที
พี่น้องผมที่สูญเสียไปครอบครัวเขาเสียเสาหลักไปยังลำบากอยู่เยอะครับเคสชายแดนเขมรก็ควรได้เคสชายแดนใต้ก็ควรพิจารณาด้วยคนตายครอบครัวสบายคนอยู่คนที่พิการเขายังต้องสู้ยิ่งกว่าก็ให้เขาอยู่ดีๆหน่อย
แล้วเมื่อวาน จ่าปืนก็โพสต์ภาพเดินกับลูกชายเป็นภาพนี้ พร้อมข้อความว่าผมแค่อยากกลับมาเดินจูงมือลูกได้อีกครั้ง คือเหตุผลที่ผมพยายามอยู่ถึงทุกวันนี้ นี่แหละ ทั้งนี้ นักข่าวเราคุยกับจ่าปืนเจ้าตัวบอกเคสชายแดนกัมพูชาก็ควรจะได้ เคสจังหวัดชายแดนใต้ก็อยากให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเพราะเขายังทำงานกันอยู่ ส่วนตัวจ่าปืนเอง เป็นบุคคลทุพพลภาพ ได้รับการเยียวยา 2,800,000 บาทเดิมก็ถือว่าชดเชยดีอยู่ แต่เมื่อมาเปรียบเทียบกับชายแดนไทยกัมพูชาเลยอยากให้เกิดความเท่าเทียม เพราะทหารพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาได้เป็น10 ล้าน หลายคนต้องเสียชีวิต บางคนป่วยติดเตียง บางคนเป็นผู้พิการแต่ไม่กล้ามาเรียกร้อง ก็อยากให้พิจารณาบ้าง บางคนอาจจะมองว่าชายแดนใต้เป็นเรื่องปกติเพราะเกิดมา 20 ปี แต่อีกมุมหนึ่ง ก็เป็นการทำหน้าที่เหมือนกัน
ก็แบบอยากมาดูบ้างครับเพราะยังมี ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ที่ยังอยู่ในแนวหน้าฝั่งชายแดนใต้ก็ยังมีเยอะ เขาไม่กล้าพูดหรอกครับเพราะว่ามัน เรียกว่าไงมันเป็นการ ดูว่าอยากได้แต่จริงๆแล้วถ้าผมมาพูดอ่ะอย่างน้อยมันก็เป็นกำลังใจให้เขาที่ทำงานอยู่ ว่ารัฐบาลเขามองเขาเหมือนกับที่มองทหารที่อยู่แนวหน้าฝั่ง กัมพูชาครับคือถามว่าเยียวยาที่มันมีอยู่ดีไหมดีครับ แต่เพราะว่ามันมีแบบอีกแบบหนึ่งมาพี่เข้าใจไหม ความรู้สึกมันก็อ๋อ มันโดดไปเยอะครับ เรามาพิจารณามองดูเคสที่เกิดในฝั่งนี้ด้วยครับ เพราะหลายคนก็ต้องเสียครอบครัว สูญเสียอวัยวะ พิการบางคนก็ไม่กล้าออกไปไหนแต่ผมอย่างน้อยมันผมออกมาขายของ ผมต่อสู้ต่อลองพิจารณาเพิ่มถึงไม่เหมือนฝั่งนู้นก็ยังลองพิจารณาดูครับ
นั่นแหละฮะ เมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยถูกถามถึงเรื่องนี้ ก็บอกนะครับว่าให้ส่วนที่เกี่ยวข้องไปดูเรื่องนี้ต่อ ที่ทำเฉพาะหน้านี้เป็นเรื่องขวัญกำลังใจของคนที่กำลังรบอยู่ กำลังเผชิญศึกภายนอกกระทบอธิปไตยของชาติเป็นการเยียวยาเฉพาะกรณีไม่ได้ให้ไปทั้งหมด ส่วนพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นักข่าวถามว่าจะใช้โอกาสนี้หรือระเบียบการเบิกจ่ายการเยียวยาทั้งหมดได้ไหมเพราะมีเสียงสะท้อนว่าไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน คุณภูมิธรรมบอกว่าเดี๋ยวให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไปพิจารณาดู นี่
ส่วนที่เกี่ยวข้องไปดูเรื่องนี้ต่อกันละกัน แต่ว่าที่ทำเฉพาะหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องขวัญกำลังใจของคนที่กำลังรบจริงๆแล้วก็กำลังเผชิญกับศึก จากภายนอกที่จะกระทบกับอธิปไตยของชาตินะครับก็อันนี้ก็เป็นการเยียวยาเฉพาะกรณีไม่ได้ให้ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปพิจารณา
อ้าวนี่